เจ็ด ต้นไม้ฟอกอากาศ เสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้าน เรื่องของต้นไม้และฮวงจุ้ยสามารถไปด้วยกันได้ ดังนั้นหากอยากจะเปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านแบบทันที การเลือกต้นไม้เข้ามาประดับบ้าน ก็สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านได้ และนี่คือความหมายด้านฮวงจุ้ยของพันไม้ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ฟอกอากาศที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ หนึ่ง พลูด่าง เป็นพืชที่ดูแลง่าย แม้จะถูกทิ้งไว้หลายๆวันโดยไม่รดน้ำ แต่มันก็ยังสามารถอยู่รอดได้ สำหรับความหมายของพลูด่างคือ ใบของมันที่มีลักษณะเป็นรูปหัวใจนั้น สะท้อนเรื่องความเมตตา ดังนั้นพลูด่างจึงเป็นไม้แขวนประดับที่ดึงดูดพลังงานบวก สอง ไทรใบสัก เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมที่สุดในขณะนี้ สำหรับไทรใบสักนั้นจะหมายถึงความอดทน ความเมตตา และความรัก สาม กวักมรกต หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ปาล์มมรกต ลักษณะต้นนั้นมีกิ่งที่แข็งแรง ใบหนาและเหนียว ต้นไม้ประเภทนี้สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก และมันสามารถอยู่รอดได้ แม้จะอยู่ในสภาวะแห้งแล้ง ต้นไม้นี้ช่วยให้ครอบครัวสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ สี่ ลิ้นมังกร พืชชนิดนี้มีลักษณะใบเหมือนดาบ ซึ่งจะให้พลังงานในเชิงการป้องกันเมื่ออยู่รวมในบ้าน นอกจากนี้ต้นลิ้นมังกรยังปล่อยออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน ดังนั้นต้นไม้ประเภทนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสำหรับเป็นต้นไม้ในห้องนอน เพราะมันจะปลอดภัยให้ออกซิเจนในอากาศ ห้า ยางอินเดีย อีกหนึ่งต้นไม้ที่ไม่ต้องบำรุงรักษามาก คือต้นยางอินเดีย ใบกว้าง สีเขียวเข้มสวยงาม ยางอินเดียเป็นหนึ่งในองค์ประกอบห้องที่ดี โดยเฉพาะเป็นตัวแทนของธาตุไม้ ซึ่งตามความหมายแล้วสามารถเยียวยาในเรื่องการเจริญเติบโต ถ้าวางต้นยางอินเดียไว้ตรงมุมมืด จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตขึ้นเล็กน้อย หก เยอบิรา พันไม้นี้เป็นที่รู้จักในเรื่องของความเป็นมิตร รวมทั้งยังช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในอาคาร สำหรับดอกของมันนั้นนำมาซึ่งฮวงจุ้ยที่ดี สำหรับสีของดอกเราก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการ สีแดงหมายถึงความหลงไหล แรงบันดาลใจ สีเหลืองเป็นเรื่องของสุขภาพ สีชมพูเกี่ยวกับการรักตัวเอง สีม่วงเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เจ็ด กล้วยไม้ฟาเลนอปซิส กล้วยไม้เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ปล่อยออกซิเจนในเวลากลางคืน ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับห้องนอน นอกจากนั้นตามหลักฮวงจุ้ยยังใช้กล้วยไม้เป็นฮวงจุ้ยด้านความรัก สร้างความโรแมนติกและความซื่อสัตย์ หากคุณเป็นคนโสดหรือนอนไม่หลับ ถึงเวลาที่จะมีกล้วยไม้บนโต๊ะข้างเตียง
Manee Horoscope ดูดวงมณี ยิปซี พลิกชีวิต